สวัสดีครับ วันนี้ก็มา บอกเล่าประสบการณ์แล้วกันใช้งานมา1 ปี1 ปีก1 ปีนิดๆกับกิโลอยู่ที่ นี่เลย 51,953 กิโล กับอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ที่ 52.9 คันนี้ใช้งานมาแล้ว 50,000 โลใช่ไหม ปัญหาเอาผมบอกปัญหามันก่อนแล้วกัน สำหรับใครที่ดูคลิปนี้ดูปัญหามันก่อนเลยนะที่จะเจอเกือบทุกคันก็คือ วาล์วดัง อันดับแรกเลยวาล์วดังผมดังตั้งแต่ 2,000 โลแรก แล้วก็ไปตั้งวาล์วผมโดนค่าตั้งไป300สำหรับใครที่ออกศูนย์ไหนก็ลองไปเข้าศูนย์นั้นดูเคลมกับเขาตั้งวาล์ว บางที่ก็ฟรีบางที่ก็เสียตังค์ก็ลองกันดู ผมตั้งไป300แล้วก็ปัญหาที่เจอก็ ซีล เฟืองท้ายซึม เขาบอกซีลเฟืองท้ายซึม ของผม น่าจะซึมตั้งแต่ช่วงแรกๆเหมือนกันก็ไปเปลี่ยนประเก็นมาก็ไม่เป็นอีกเลย ตรงนี้บางทีก็ซึมก็ไม่เป็นอีกเลย นี่รถยังไม่ได้ล้างเนี่ยไม่เป็นอีกเลยใช่ไหมไม่มีคราบน้ำมันเลยเลย ไม่มีคราบน้ำมันแล้วก็เขาบอกว่ารถใหม่ๆไม่เป็นแล้ว ผมดูในกลุ่มหลายคนรถ2รถ3ไม่เป็นแล้วนี่ผมรถแรกเลย ก็จะซึม แล้วก็ปัญหาที่เจอ เรื่องอะไรกันเบรกแล้วกัน ปัญหาคือผมว่าเบรกมัน ก็มันเล็กไปผมเคยขี่รถเบรกใหญ่ๆมาไง คันนี้สำหรับผมเบรกมันแต่มันก็มันเท่ากับพวกแกนฟิลาโน่แล้วนะเบรกมันคล้ายๆกันนะเบรกมันไม่ค่อยอยู่สำหรับผมนะ ที่ว่าผมมองว่าเป็นปัญหา แต่ก็ใช้งานก็ไม่เคยชนไม่เคยขับชนอะไรมีแต่เคยมีครั้งหนึ่งเคยเอาไปล้มมา ขับกลางฝน แล้วเราเผลอไปหน่อยไปเบรกหน้าแรงไปท้ายสะบัดเลย หน้าสะบัด เนี่ย เบรกหน้าแรงไปหน่อย มันเป็นคอมไบเบรกนะ ดิดหน้าดัมหลังก็เหมือนกับพวกเจียโน่แกนฟิลาโน่แหละผมว่าเบรกมันคล้ายๆกันหมดอ่ะ แล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งบางคนอาจจะมองไม่เป็นปัญหาแต่ผมก็สำหรับผมมันไม่เป็นปัญหาสำหรับผมแต่คนอื่นผมไม่แน่ใจ รถค่อนข้างสูง รถมันสูงมาก แต่ก็มีคนไปโหลดหน้าเปลี่ยนโช้คหลังอะไรมันก็จะเตี้ยขึ้นในกลุ่มก็มีคนไปทำอยู่ ปัญหาก็มีประมาณนี้แล้วก็อะไหล่แพงแล้วกัน อะไหล่เป็นแพงกว่าชาวบ้านหน่อย ประมาณสัก 20% 30% ราคา แต่ก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่เบรกหน้าถ้าของศูนย์ก็อยู่ประมาณ 400-500 เบรกหลังผมเบิกมาก็400 ราคาอยู่ประมาณนี้ของ 400-500 ไอ้กรองอากาศก็เท่าไหร่400ป่ะ400กว่าบาท มีสายพานอาจจะแพงหน่อย600-800ผมจำราคาไม่ได้ผมเปลี่ยนไปแล้ว คันนี้ 50,000 โล เปลี่ยนยางไป หน้าน่าจะเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งหลังน่าจะเปลี่ยนไป2ผมใช้ ยาง IRC PG5 นี่ก็น่าจะได้เลิกเปลี่ยนแล้ว ลองเริ่มหาแล้ว เปลี่ยนยางไป1หน้า1หลัง2ผ้าเบรกนี่เปลี่ยนได้เปลี่ยนเยอะอยู่เพราะว่าใช้งานเยอะ ผ้าเบรกหลังนี่กำลังจะเปลี่ยนครั้งที่2อันนี้น่าจะเปลี่ยนประมาณ 3-4 ครั้งแล้วผ้าเบรกหน้า 3-4 ครั้งได้แล้ว ผ้าเบรกก็ใช้ของคลิก 125 ได้ ใช้ของคลิก125ไม่แพงมากของแท้ก็อยู่ประมาณ200 210 บาทหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูผมมีของป่ะ มันไม่มี แล้วก็ใต้เบาะ มันน่าจะบางเกินผมว่าเนี่ยนะมันแตกเนี่ยแต่ก็ไม่มีผลกับการใช้งานนั้นล้างก็น้ำไม่เข้าไม่อะไร เนี่ยใต้เบาะขับลุยฝนลุยอะไรก็ไม่ซึมไม่อะไรมันมียางกันอยู่ แล้วก็ใต้เบาะ U-box อ่ะมันไม่มีรูระบาย ใครที่อยากล้าง U-box เนี่ยก็ต้องถอด แต่มันก็รื้อไม่ยากหรอกเนี่ยเบอร์ 10ถ้าจำไม่ผิดเบอร์ 10หรือเบอร์ 8นะ คันเนี่ย เอา U-box ออกไปล้างเลย ดูแลไม่ยากซูซูกิ ยอมรับเลยว่าทนรถแม่งโคตรทนเลย ปัญหาที่มีก็แก้จบหมดแล้ว ทนกว่า NMAX อีก NMAX ผมวิ่งมา 200,000 โลผมทำเครื่องไป4 รอบได้มั้ง 3-4 รอบรถมีปัญหานู่นนี่นั่นหม้อน้ำแตกไปใบหนึ่ง อีคันเนี้ยใครบอกว่ารถไม่มีหม้อน้ำร้อนหรือเปล่าผมขี่ในเมือง อากาศ36 38 3 ขีดไม่เคยเกิน3 ขีดความร้อน ขี่ออกทริปไกลๆก็ไม่เคยเกิน3 ขีดไม่เคยขึ้น4 ขีดสักครั้งหนึ่งเลยเนี่ยขับมันมาปีนึงเนี่ย คันนี้ก็มีหม้อน้ำก็ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องความร้อน ไฟหน้าสว่างมากสว่างกว่า NMAX อีก เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปที่ผมถ่ายไฟหน้าตอนกลางคืนมาให้ตอนนั้นไปเที่ยวก็ถ่ายตอนกลางคืนไว้เดี๋ยวแปะไว้ให้ แล้วก็ ไฟท้ายก็เห็นชัดเจนไฟลงไฟเลี้ยว นี่ข้อดีเนี่ย125มันทำป้ายเหลืองได้ ผมเคยเอา NMAX ไปวิ่งวินแล้ว โดนพวกวินเขาถ่ายรูปไปส่งขนส่งก็เลยซื้อรถใหม่ทำป้ายเหลืองไปเลย แล้วก็เนี่ย สังเกตไหมรถมันอะรถมันเพียวมากนะหน้าหลังมันเท่ากันหมดเลย เวลาเลาะเวลาอะไรก็แค่ระวังตัวนี้นิดเดียว แต่ก็ไม่เท่า NMAX NMAX ยังขา ไอขาตั้งแม่งใหญ่กว่าเยอะเลยเนี่ยมันยื่นจากรถมาเยอะเห็นไหม กลับกัน เวลาเลาะมันก็ลำบากกว่าอันนี้ง่ายกว่า ฐานล้อก็สั้นกว่า รู้สึกว่าฐานล้อมันสั้นกว่านะรถมันเบา ใครสำหรับใครที่ดูแล้วเอ๊ะ Burgman ดีไหม ศูนย์แถวบ้านไม่มี เป็นห่วงเรื่องอะไรจะยังไงอะไรก็สั่งศูนย์เลยครับง่ายๆสั่ง Shopee ก็ได้ Shopee พิมพ์เลย Suzuki Burgman Street อะไรหาง่าย ซื้อเอามีแต่ของปลอมของปลอมหายากพูดอย่างนี้ดีกว่าของปลอมหายาก เพราะว่าส่วนใหญ่ของมันนำเข้าทั้งคันอ่ะ เบรกก็เบรกผมสั่งเบรกมาก็จากอินเดีย Make in India เลย เบรกหน้าผมใช้ของไทยเพราะว่า ปั๊มอะไรมันมีตอนนี้มันมีในไทยไงเดี๋ยวเบรกหลังผมไปดูมาให้ว่าใช้ของอะไรได้ แล้วก็ ไอ คำถามที่เจอบ่อยเลยนี่ น้ำมันเฟืองท้ายใส่เท่าไหร่น้ำมันเครื่องใส่เท่าไหร่นี่นะดูดีๆนะน้ำมันเฟืองท้ายใส่แค่50 มิลลิลิตรนะไม่งั้นอ่ะ เยิ้มแล้วมันเครื่องมันจะไอ้นี่ออกมามันจะล้นออกมา ใส่แค่50นะแล้วก็น้ำมันเครื่องนี่ น้ำมันเครื่องมองเห็นว่า ใส่แค่650นะครับ อ๋อจะมีบอกอยู่เนี่ย ปริมาณการใส่ยาใส่เกินนะใส่เกินมัน เดี๋ยวมันดันออกมาแล้วก็เป็นค่าแบบ เห็นคนหนึ่งอ่ะใส่น้ำมันเครื่องเขาบอกใส่ขวดหนึ่งน่าจะ800มั้ง มันเยิ้มออกมาเลยตรงที่ใส่อ่ะ มันน้ำมันเครื่องมันตีออกมาเลย แล้วก็เป็นคราบตรงท่อเนี้ยเนี่ยผมใส่พอดีมา ผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุก 2,000 โลเพราะว่ารถมันใช้งานหนัก ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรนะลูกสูบไม่ดังไม่อะไร ถ้าทั่วไปก็เขาแนะนำว่าเปลี่ยนทุก 4,000 โลเนี่ยผมสตาร์ทให้ดูนะชึ่งเดียวเนี่ย ชึ่งเดียวติดเลย นี่ วาล์วดงวาล์วดังไม่มีเนี่ย ลองเช็คเลยถ้าใครซื้อมาแล้วตั้งขาตั้งคู่อะถ้าสมมติมันไม่หมุนอะลองดูนะเบรกมันนี่เปล่า เบรกมันแน่นไปเปล่าเพราะว่าปกติมันจะหมุนเนี่ย ไฟหน้านี่ก็ สว่าง เสียงแตรก็ดัง แต่โคตรดังเลย สมเป็นรถอินเดียจริงๆแต่ดังมาก ไม่กล้าเปิดเดี๋ยวเขาด่า <laughs> แล้วก็ผมจะ มามีวิธีสังเกตอย่างหนึ่งแบตวันก่อนผม แบตหมดไปเมื่อวาน เมื่อวานแบตหมด ใช้มา 50,000 โลเพิ่งเปลี่ยนแบตเนี่ย ผมจะมีวิธีสังเกตนะสำหรับใครที่ คิดว่าเอ้ยแบตเราจะหมดตอนไหน ไอ้ตรงนี้เนี่ย ไอ้ start stop เนี่ย start stop เนี่ย ปกติว่าถ้าเราขับรถอ่ะ มันจะติดตลอดมามันจะติดตัว A อย่างเงี้ย ติดตัว A แล้วก็เวลาเราหยุดอย่างเงี้ยมันก็จะดับเองเนี่ยมันเปิดปิดได้นะ start stop เปิดปิดตรงนี้นะครับ นี่เราจะปิดก็นี่เปิดก็นี่ไฟมันก็จะติด ถ้ามันใช้งานได้มันก็จะติดตลอดเวลา ถ้าแบตอ่อน ผมสังเกตมาแล้วแบตอ่อนอ่ะไอ้ start stop ตัวเนี้ยจะไม่ค่อยติด start stop นี่จะไม่ค่อยติด แบตตัวนี้ใช้ตัวเดียวกับ X-Max เลย 6.3 แอมป์ ราคาผมเช็คมาอยู่ประมาณแบตอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาท 1,000 กว่าบาท แต่ว่าผมมาใส่ของ NMAX แทน ผมใส่ของตัวนี้ ใส่ของ 6 แอมป์ 12 โวลต์ ผมได้มาราคา 600 บาท เป็นแบตเจลของจีนก้อนสีเหลืองๆ T อะไรสักอย่างนะผมลงไว้ในกลุ่มอยู่ ผมได้มาราคา 600 กว่าบาท ประกันปีหนึ่ง ผมคุยกับพี่เขาบอกพี่ทำไมแบตมันหมดไวจัง รู้สึกตอนผมขี่ NMAX อะปีกว่า 2 ปีเลยกว่าจะหมด เขาถามว่าขี่มากี่โลแล้วน้อง บอก 50,000 โลแล้วครับ เขาบอกรู้ป่ะประกันจริงๆมันแค่ 20,000 โลเองนะรถอะส่วนใหญ่อะมันใช้แค่ 20,000 โลเองแบตก้อนหนึ่งอะเขาบอกเองใช้มาคุ้มแล้ว นี่ผมใช้มา 50,000 โลเพิ่งได้เปลี่ยนแบตเนี่ย แต่ก็นี่หลายคนสงสัยว่านี่สัญลักษณ์อะไร มันคือสัญลักษณ์น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่อง ขึ้นว่าเตือนให้เราเปลี่ยนได้แล้ว นี่ของผมนี่ มันจะกระพริบ ของผมนี่ตั้งไว้ 2,000 โล ตั้งไว้ 2,000 โลนี่ใครอยากตั้งเอ้ย เลยอยากได้มากกว่านั้นปกติเขาจะเซตไว้ประมาณ 4,000 โล แต่รถผมมันใช้งานเยอะก็เลยตั้งไว้ที่ 2,000 โล ยังไม่ได้ไปถ่าย ก็เลยยังขึ้นอยู่ ผมจะสอน reset ด้วยเลยแล้วกัน คลิปนี้เลย หลายคนถามมา เวลาจะ reset มันนะให้กดตรงนี้ค้าง แล้วเปิดกุญแจกดค้างไว้แล้วกดค้างตอนยังไม่เปิดนะ แล้วก็เปิดกุญแจแต่ผมเปิดให้ดู ค้างไว้ แล้วก็เนี่ย มันก็จะกระพริบอย่างนี้ แล้วมันก็หายไป นี่คือวิธี reset ตัวนี้ ประมาณนี้เนี่ย แล้วก็จะไม่ขึ้นแล้ว นี่ก็จะมีใบบอกเครื่อง บอกเตือน บางคนมีปัญหาก็จะขึ้นโค้ดก็เปิดสมุดดูเลยว่า โค้ดมีอะไร โค้ดที่ขึ้นเป็นอะไรมีปัญหายังไง นี่คันนี้ก็ไฟเลี้ยวใช้ง่าย Honda อะไรมันทำตัวใหม่ๆใช้ยากกดยากชิบหาย นี่ใช้ง่ายนี่แต่ก็นี่เสียงดังดี เบรกก็ นี่ เป็นรถที่ใช้ง่าย ผมว่ามันคุ้มค่าสำหรับผมผมชอบมันที่สุดนะผมชอบกว่า NMAX อีกนะเพราะ NMAX ผมอะ ขับไปแล้วปัญหาจุกยิกยุกยิกเดินไปหมดเลย อันนี้ไม่มีเลย แก้จบก็ไม่มีปัญหาอะไรอีกเลย แบตก็อยู่ข้างหน้า NMAX มันอยู่ใต้เบาะใช่ไหมอันนี้อยู่ข้างหน้าตรงนี้ ไฟเลี้ยวก็ ใครด้อยค่าไฟเลี้ยวธรรมดาก็ Giorno มันก็ไฟเลี้ยวธรรมดาป่าวะไม่ใช่ LED อันนี้ไฟเลี้ยวธรรมดาเนี่ย ธรรมดาเป็นหลอด รถใช้ง่ายๆสไตล์บัง รถอินเดีย สตาร์ทเท้ามีเนี่ยสตาร์ทเท้ามี เดี๋ยวดู test สตาร์ทเท้าดิ นี่ ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ แต่ก็สตาร์ทติดนี่ พักเท้านี่ก็ เก็บง่ายนะ ซ่อนไปกับรถเลย เซ็นเซอร์เซ็นเซอร์มันอยู่ล้อหลังนะคันนี้ เซ็นเซอร์อยู่ล้อหลัง เซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ นี่ ช่วงล่างผมก็ไม่เคยเปลี่ยนเลยบางคนเขาก็ไปเปลี่ยนกัน ใส่ Profender ใส่อะไรก็ราคาเอาเรื่องเหมือนกันแต่ผมไม่เคยเปลี่ยนเลย เพราะว่าช่วงล่างมันดีสำหรับผมเพราะผมใช้คันนู้นอะช่วงล่างแข็งบรมเลย เจอคันนี้มาเลยนุ่มเลยทีนี้ มีรอยมั่งตามการใช้งาน สำหรับใครเล็งๆไว้ก็มี2รุ่นนะครับตัวนี้ มี GL กับ EX ของผมมันเป็น EX ตัวธรรมดา GL ก็จะมีตัวนี้ ไอตัว ค้ำออกมาเหมือน NMAX อะคล้ายๆ NMAX แต่ว่ามันจะเล็กหน่อยอยู่ตรงนี้ เป็นอย่างนั้นอะเป็นที่ขั้นอย่างนั้นอะ แล้วก็ชิวจะเป็นชิวแต่งชิวสูง ชิวเดิมมันจะเตี้ยๆอันนี้ของผมก็ชิวแต่ง ชุดนี้แต่งเนี่ยแต่งชุดไอยกชิวใส่ชิวแล้วก็ ใส่ ตัวจับโทรศัพท์รถผมมีของแค่แต่งแค่นี้เลยดูนี่ดินี่ ของเก็บในนี้ได้เยอะมากเลยนะ ยัดมือได้กำปั้นหนึ่งอ่ะผมก็ใส่ power bank นี่ที่ชาร์จแบต ข้างนี้ก็ใส่น้ำ ขวดลิตรครึ่งอ่ะ ขวดลิตรครึ่งขวดใหญ่อ่ะใส่ยัดในนี้ได้เลย ช่องก็ลึกประมาณหนึ่ง ไฟเบรกก็นี่ประมาณนี้ สวยนะ เนี่ยมันริมฝีปากอะ มันริมฝีปากเลยนะเนี่ย ผมมองว่ามันสวยดีนะแปลกดีรถ ไปไหนใครก็มองไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ <laughs> ขับในเมืองมีแต่คนมองรุ่นนี้รุ่นอะไรวะรถอะไรวะ แต่รถมันขับดีนะ ขับดีจริง แต่ใครอยากได้เอ้ย ราคานี้ไปซื้อ รถแรงๆดีกว่าไหมคลิก160อย่างนี้ ผมว่าใครอยากได้รถแรงๆนะไปซื้อรุ่นอื่นดีกว่าเพราะมันไม่แรง บิดเต็มที่นะผมได้แค่100เดียวเอง อัดคนเดียวเนี่ย100แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นที่ว่าเป็นรถขี่ชิวๆมากอะ ถ้าขี่มาสัก10,000 20,000 โลอาจจะรู้สึกว่ามันแรงขึ้นนิดนึง แต่ก็ มันแรงสู้พวกคลิก160แล้วไม่ถ้าราคาเท่าๆกันนะ แต่ตอนนี้ ผมไปดูราคา ไอ้ลีดมาแถวบ้านผมมาขาย 70,000 เลยนะ แกนฟิลาโน่ก็นั่นอ่ะ60,000 69,000มั้ง 69,000 70,000 ประมาณนั้นเหมือนกันราคาก็ไล่ๆกันใครบอกว่าคันนี้มันแพง ลองไปเช็คราคาแถวบ้านก่อนว่า Giorno กับเอลีดอะไรพวกเนี้ย พอๆกันเลยนะยิ่ง Giorno ตอนนี้เขาปั่นราคาไป 70,000 80,000 ก็มีนะ ซูซูกิก็ ลองถามโปรกับเซลล์ด้วยแต่ผมเห็นราคาผ่อนถูกมากเดือน 2,000 กว่าบาท 2,000 กว่าบาท 3,000 นิดๆอย่างเงี้ยลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่แบบเอ้ยนี่ที่แขวนของ แขวนของตรงนี้แขวนของตรงนี้แขวนตรงนี้ได้ นี่แขวนตรงนี้ได้แขวนตรงนั้นได้ วางน้ำเขาบอกน้ำ3 แพ็คได้อยู่มั้งเห็นมีคนเคยไปส่งของเนี่ยลองดูแล้วกันสำหรับใครที่ รถก็ มีกรองอากาศแต่ไม่มีกรองน้ำมันเครื่องนั่นกรองอากาศอยู่นี่ เวลาถอดก็รื้อน็อตตัวนี้ตัวเดียวไม่ต้องถอดยูบ็อกนี่น็อตตัวนี้ตัวเดียวปุ๊บให้มันห้อยมาแล้วก็เปลี่ยนผมก็สั่งมาเปลี่ยนเอง อะไรนี่ไม่ได้ดูแลอะไรยากเลย ผมรอดูอย่างว่า มันจะพังอะไรอีกหรือเปล่าเนี่ยถ้ามันพังอีกเดี๋ยวผมทำคลิปมา เพราะนี่ก็ขี่มาปีหนึ่ง50,000 โลก็เยอะนะผมว่าผมน่าจะใช้เยอะสุดแล้วเนี่ย วันหนึ่งก็วิ่งประมาณ200 โล200 โล ออกทริปอีกออกอะไรอีกก็เนี่ยใช้คันเนี้ยออกทริปก็ ถ้าในคลาส125มันก็ มันไม่พอมือผมตอนนั้น ผมขี่ NMAX ผมยืนพื้นอยู่ประมาณ100อีกคันนี้ก็ได้แค่80 90เต็มที่ก็90แต่ก็เหนื่อยหน่อย อย่างว่ารถมันขี่ชิวๆแล้วมันสวยนะใครบอกมันไม่สวยเนี่ยผมว่ามันสวยนะ ลองดูแล้วกัน เปรียบเทียบแล้วชอบคันไหนมากกว่า ถ้าเน้นแรงมา NMAX ดีกว่า มา NMAX เลย ถ้าแรงไป NMAX ไป อะไรนะ PCX NMAX ไปเลย คลิก160มันแรงกว่าอยู่แล้ว เบรกก็ดีกว่า ถ้าเน้นชิวๆขับสบาย 125 ซีซีไม่จุกจิก อะไรก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ พูดถึงอะแพงกว่าชาวบ้านนิดนึงแต่ไม่ได้แพงเวอร์ขนาดนั้น รถนำเข้าอินเดียทั้งคันอินเดียสไตล์ แต่ดังมาก แต่ไม่กล้ากดเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกันใครมีคำถามอะไรอ้อราคายางบอกราคายางก่อน ผมเปลี่ยนคู่หนึ่งประมาณ 2,000 2,000 นิดๆคู่หนึ่งยางก็ใช้หน้าของผมมันเป็น 90/90 ขอบ 12 ยางหลัง 100/90 ขอบ 12ยางขอบ 12มีใครมีคำถามอะไรสอบถามก็ถามเข้ามาได้แล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ